สวัสดีครับ Topkrafsuperbike ครับผม วันนี้มารีวิว CBR หกสิบF ก็ คันนี้ปี สองพันสิบสาม ครับผมพาดูรอบก่อนเลย อืม คันนี้แต่ง พอได้นะครับคันนี้ อืม อืม สวยๆเลยคันนี้ โอเค อันนี้พอเดี๋ยวผมพาดูของแต่งก่อนเลย ชิ้นแรกก็จะเป็นชิวเนาะ อันนี้ของโมโตซ่าหรือเปล่าอันนี้ โมโตซ่าครับ แล้วก็จะเป็น ก้านเบรกก้านคลัตช์ ปลอกแท่น แล้วก็ ครอบถังคาร์บอนครับผม อันนี้เป็น ครอบด้านบนอย่างเดียวเนาะไม่ทั้งใบ แล้วก็จะเป็นไฟบอกเกียร์ ไฟบอกเกียร์คันนี้กุญแจได้สองดอกนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยว เป็นท่ออาคาครับแต่ติดโลโก้โยชิมา <coughs> ทำสีล้อเขียวมาด้วย ด้านหลังแล้วก็ undertail ด้านล่าง ของโมโตซ่า มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย อืม แล้วก็ จะเป็น เกียร์โยงเนาะแล้วก็พวกชุด เกียร์โยงแล้วก็เนี่ยสายเกียร์ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้อ่าเรียกว่า พักเท้าคนซ้อนของ อาร์ เอส วี Racing ตัวต่อลงมาด้วย อืม หมดแล้วนะของแต่ง จะพาดู ตำหนิ ก่อนเลย แล้วหน้าข้างหน้ามีอะไรอีกไหม หน้า ตำหนิตำหนิ ไม่มีนะนี่จะเป็นพวก เรียกว่าอะไรนะ เขาว่าเรซินเหรอเรซิน อืมมันแตก แล้วก็ fairing ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีรอย เครื่องฝั่งนี้ไม่มีรอยนะครับ ตรงนี้ ไม่มีนะครับไม่มีรอย เนาะ ในท่อนี้เป็นคอวนมานะครับ สุดๆ หมดยังหมดยังเครื่องฝั่งนี้ เครื่องฝั่งนี้ อ๋อ นี่ไงมีรอยล้มแปะนิดหน่อย ไหนวะ ไม่มีครับนี่ เดี๋ยวข้างล่างจะเห็นอยู่ นิดนึงฝั่งซ้าย ล้มแปะ นี่ดูจากแฟริ่ง โดนมา แล้วก็ตรงนี้ นี่นี่ นี่เห็นไหมด้านซ้าย อ่าประมาณนี้เลย มีแค่นี้เลยนะตำหนิ ถัง ถังสวยนะ ไม่มีบุบ ไม่มีบุบครับ โอเคเดี๋ยวพาดูเรือไม้แล้วก็ อืม ฟังเสียงเลย คันนี้ไม่สองหมื่นเจ็ด โอเคสตาร์ทเลย โอเค โอเคครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ